นะครับท่านผู้ชม มาเด้อพี่น้อง ไปพามาไต่อึ่งไต่กบ สิได้บ่ เดี๋ยวผมมาครับ โอ้ยตรงนี้จะเสีย โอ้ย ตัวหนึ่ง โอ้ยหลายแห่ง พามึงอึ่งมึงกบนะ ก็เพิ่นได้ยินเสียงเสียงเฮานะครับเพิ่นก็จะ จะจะเศร้าห้องนะครับก็จะตกใจนะ ตอนนี้เฮาได้ตัวหนึ่งละ นะครับ เห็นไหมครับอึ่งเผา เดี๋ยวมามึงกบนะครับท่านผู้ชม พาเจ้าจะพาไปตกกบตัวนี้นะครับ กบตัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นานบ่ นะครับท่านผู้ชม มาแล้วครับพี่น้อง เออหมานครับหมาน กบนะครับ กบผูนะครับตัวนี้มีข้างกระไต นี่ครับปลา โอ้ไปแล้วครับพี่น้องคุณ เห็นครับ เอาพี่น้อง เมื่อกี้นะครับหลังจากผมไปไต่มานะ ฝนตกครับพี่น้องก็เลยบ่ได้ถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งครับ อึ่งครับ เต็มไผ่ได้ครับประมาณสิบโลนี่แหละครับคิดว่า นี่ครับอยี่นี่ก็มีนะครับทั้งอึ่งทั้งกบนะครับฝากติดตามผมผลงานมันไม่ได้ครับผลงานครับอุบลสวัสดีครับ